สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเคียร์บุโรกับเอ็กซ์แซนะครับวันนี้ซึ่งไม่ได้มาครับมีคนมาขอให้ทำ คิว แอนด์ เอ นะครับ เดี๋ยวผมจะเอออ่านให้เลยนะครับโอเค อันดับหนึ่งนะครับ เลี้ยงอะไรในบ้านนะครับ ซึ่งผมก็เออเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ชอบใครในโรงเรียน ไม่รู้ไม่มีแฟน นะครับนี่ครับไม่มีแฟน ไม่มีแฟนเลยชื่อว่า มาทุกคนอันดับต่อไปสาม มีเพื่อนที่กวนตีนคือใคร ไม่ค่อยมีครับทุกคน คิดว่าตัวเองหล่อไหมข้อที่สี่นะครับ เอิมก็อยู่แล้วอะครับ อย่างน้อยก็หล่อนะ ข้อห้านะครับ ใครขอให้ลงคลิปมากที่สุดนะครับ ก็เอิญเนี่ย เอฟ ซี ศูนย์เก้าสี่นะครับ ก็เอิม <laughs> ก็ไวหน่อยนะครับ เพราะว่าเบอร์ตามมันน้อย <laughs> ต้องถามไปเยอะนะครับไปเขียน yes นะคะ ผู้ที่เขียนนะครับ ก็มาลงไว้ค่ะนะครับ นี่ไม่ใช่ทุกคนดูนะ เดี๋ยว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 ใครเขียนได้ทุกคน นี่นะครับทุกคน ซึ่งวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะเย้มีผู้ติดตามยี่สิบวันแล้ว ทุยอะไรครับดูซึ่งอ่ะทุกคนครับก็ดูคลิปเวลานะครับซึ่งอ่ะประมาณนี้นะครับบ๊ายบายบายแล้วทุกคน เออมันไม่มีอะไรทำนะผมก็ปิดละบ๊ายบาย